สวัสดีคอคอมพิวเตอร์ทุกๆท่านนะครับ และคลิปนี้ผมจะมาแนะนำคอมพิวเตอร์ที่ครบจบในเครื่องเดียว ใช้งานได้ทั้งทำงานและความบันเทิงในงบ 20,000 ต้นกันครับ โดยสาเหตุที่เราหยิบยกเจ้าตัวนี้มาก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับดีไซน์ All in One ประหยัดพื้นที่เหมาะสำหรับทุกมุมในบ้าน อีกทั้ง All in One รุ่นนี้นะครับใช้งานได้ทั้งทำงานเอกสารสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือแม้แต่เล่นเกมเบาๆก็สบายๆครับ และคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง All in One รุ่นนี้กัน Lenovo IdeaCentre AIO 9 MTA ชื่อเต็มผมขอใส่ตรง description นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับ มันสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ CPU Intel Core i5 13420H โดยมี 8 Core 12 Thread ช่วยรองรับการทำงานด้านกราฟิกขั้นพื้นฐานและการใช้งานทั่วไปได้ดีพอสมควร เช่นการแก้ไขภาพ การตัดต่อวิดีโอเบื้องต้น และการเล่นเกมเบาๆสำหรับ Lenovo IdeaCentre ตัวนี้นะครับ หน้าจอขนาด 23.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1920 x 1080 ใช้ panel เป็นแบบ IPS ครับ โดยมีค่า refresh rate อยู่ที่ 100 Hz และยังมีค่าสี 99 sRGB โดยที่รุ่นนี้ใส่แรม 16 GB DDR5 bus 5,200 ครับ และยังสามารถอัปเกรดได้อีก 1 ช่อง และในส่วนของ SSD ความจุ 512 GB PCIe Gen 4 รุ่นใหม่ครับ โดยช่วยเพิ่มความเร็วในการเข้าถึงข้อมูล และการรันโปรแกรมที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โดยเจ้าตัวนี้นะครับเป็นการ์ดจอ Onboard Integrated Intel UHD Graphics สามารถจัดการงานทั่วไปได้อย่างไหลลื่น เช่นการดูหนังเล่นอินเทอร์เน็ตทำงานเอกสารและการประชุมออนไลน์ รวมถึงการแก้ไขภาพเบื้องต้น ในส่วนของช่องต่อนะครับ USB Type A 3 ช่อง USB Type C 1 ช่อง HDMI in และ out อย่างละ 1 ช่อง มีช่อง LAN RJ45 ครับ แล้วก็มีช่อง Combo Jack 3.5 มิล แล้วก็มีปุ่ม Camera Shutter 1 ช่องครับ เรียกได้ว่าช่องต่อครบครันมาก ๆ เลย จุดเด่นรุ่นนี้ประหยัดพื้นที่ดีไซน์สวยงามเข้ากับทุกสไตล์ห้องได้ง่าย ประสิทธิภาพการทำงานสูงครับ เหมาะสำหรับการทำงานหลายรูปแบบทั้งการทำงานเอกสาร การแก้ไขภาพ และการเล่นสื่อมัลติมีเดีย หน้าจอใหญ่ความละเอียดสูงฮะ ให้การแสดงผลที่คมชัดสีสันสดใส และมีมุมมองกว้างเหมาะสำหรับการดูหนังและทำงานกราฟิก มีเว็บแคม pop-up เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ช่วยป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต และสะดวกในการใช้งานสำหรับการประชุมออนไลน์ ด้านบริการหลังการขายสำหรับ Lenovo รุ่นนี้มีประกัน 3 ปี และเป็นแบบซ่อมฟรีถึงบ้านครับ และในส่วนของราคากลางของรุ่นนี้อยู่ที่ 22,990 บาท บางร้านอาจจะมีลดหรือจัดโปรโมชั่นลงไปถึง 20,990 บาทครับ แอดจะแปะลิงก์พร้อมสเปคไว้ด้านล่างนะครับ แต่คุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ